กุหลาบขาว ถึงคราวแล้ง แก้วมณีไก่โคน ตามองกี่กะตา คนหัวใจสลาย โรนตายไปแม่แม่ คือใจอ้ายบ่สางสา ยังฮักเธอเท่าฟ้า สัญญาเก่าบ่เคยลืม ยืมเงินเขาเตรียมรอ ต่อเติมนอเสริมบ้าน เป็นวิมานหลังน้อย คอยคนมาสนหุ่ง เจ้าของช่อกุหลาบขาว หนีไปกับสายลม คนระทมอยู่บ้านวิมานน้อย ไอ้จอยโซเวเดแฟน โอ้โอ้ โอ้ น้อแฟนอา สวัสดีครับ กุหลาบสีขาว เขาจึงจะมาไม่ลาสักคำ โอ้สาริกา ทำไมใจดำ กุหลาบเจ็บช้ำทั้งช่อรอเธอ สลัดผ้าถุงใส่ยีนแรงเกอร์ เป็นสาวโรงงานเป็นคนเดินนั่งแบบรอเจ้าของช่อกุหลาบ ขอเสียงพี่น้องหน้าเวทีหน่อย เอาไว้ สัญญาไว้ ไปที่นาไปเป็นดารา วันสาว ที่ยอมเอาไว้ ผมจะเก็บให้เขาดูดีๆ ยังคอยแค่ มีเวลายังปัญหาไม่ทำดี แค่เรียบรีแบบผมลงว่าไม่มีเธอ ที่มันปัญหาจอดเรา ชอบกุหลาบของสาเรของคิดถึงเธอ ของกุหลาบ มาพร้อมสัญญาสันตาคนมาสัญญามันมาถนอมเราสอง กุหลาบของใจเราเรามีกุหลาบ ตอนนี้ไปยังมีใครบ้าง สัญญา ขอบคุณครับ เจ็บน้ำตาไม่ว่าใคร ให้ความฝันนั้นเป็นอดีต หากรู้ไหมใครเจ็บหนักรักเป็นพิษเดินลำบากที่คงจะขีดไม่ขีดชีวิตคนใจ สลาย ผมใจแดงเจ้าก็แข็งมันพลังเดี๋ยวถึงพักกุหลาบขาวไปดังคนเดินตะตังตะตังตะโต กุหลาบขาวพันโก ทุกโตโตของสายหัวใจน้องใจลืมเจ้า ผมใจ โอ้ยลืมเจ้า ขอเสียงคนสิรวยไว้นาได้แล้ว ขอให้มีความสุขหลายๆในเด้อพี่น้อง ขอกอดแกน้องสักคืนขอกอดแกน้องสักคืนเรียกเป็นเพื่อนบ่ทำใจกอดน้องเป็นได้จะยอดเนียนโอเคว่าอย่างไรมันเย็นที่โต๊ะลงกองลงมาละนางโปรดยังเย็นในภาคประเทศนี้เอาหัวใจมานาคนสวยใส่เสื้อสีแดงใส่หลักคนสวยใส่เสื้อสีแดงที่ไว้ทำแงน้องเชื่อบ้างไหมขอเป็นเจ้าของหัวใจจะได้ไหม ถ้าจองไว้ก็มีคนจองแล้วก็ไม่แก้มคำคำที่ได้คิดจะความขอกอดให้นำหัวใจกันหาขอกอดให้นำหัวใจกันหา ขอกอดยอดเรียนสักคืน เหลือเป็นเดือนเป็นแสนไม่ว่า ได้กอดชื่อที่ว่า ได้กอดชื่อที่ว่า แลบเรียนมาก็คงจะยอมตัว เอาเอาเอาก็เอาไม่อุ่นจังเฮ้ ตาได้มีองค์สบายปีละไม่มีวันที่องค์ไม่ตายถ้าได้กอดนาง มันน้องไม่มีก่อนคนตา ก่อน เสียง มันเป็น แต่ก็หนาวที่หายเดียวเอายังเอาลงมามีความพี่น้อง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 เรารอให้เป็นบ่เอาบ่เอาขอกอดแม่บ่เอา สวยแฟนเดิมสวยแฟนเดิมอยู่ติดในมันยาก ไอ้ฮักนังยากยากกอดมันยอดเห็นว่าอันเกิดเป็นพันก็ตามแล้วเกิดเป็นพันก็ตามแล้ว ก็ตามแล้ว ไอ้บ่ญาติผัวขอเสียงลูก พี่น้องบ้าน ผู้ใดปรบมือขอให้รวย ขอให้รวย ถืกหวยงวดสิมาเด้อ ขอบคุณครับ ว่าจังไดแม่ โทรศัพท์หาย ซัมซุง สีใดครับ ซัมซุงสีฟ้าเนาะ ครับ ซัมซุงสีฟ้า ซิลิโคนสีขาวเด้อ เพิ่นเฮ็ดหาย เพิ่นเฮ็ดเหี่ย <laughs> ผู้ใดเก็บได้นะครับ ฝากไว้กับทีมงานก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งเนาะ ซัมซุงสีฟ้า เคสสีขาวนะครับ เพิ่นเฮ็ดเหี่ย ผู้ใดเก็บได้ขอความกรุณาส่งคืนแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ กราบลงแทบตักพี่น้องแฟนๆ ทุกๆ ท่านเลย พี่น้องชาวคูเมือง พี่น้องบุรีรัมย์ พี่น้องจากหลายหม่องหลายบ่อนครับ มื้อนี้มาให้กำลังใจกับพวกเฮาสาวน้อยลำเพลิน show ความม่วนความซื่นบนเวทีตั้งแต่วินาทีต้น จนถึงวินาทีสุดท้าย ซาบซึ้งใจประทับใจหลายพี่น้องเอ้ย เห็นพี่น้องมาหลายมื้อนี้ บ่คิดว่าพี่น้องสิมาให้กำลังใจหลายปานนี้เนาะ อบอุ่นเสมอครับ บ่ว่าสิเป็นคณะใดมาก็แล้วแต่ พี่น้องบุรีรัมย์ให้การต้อนรับ ให้ความเมตตากับหมอลำทุกๆ คณะ เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ เลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่ๆ เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ จากใจท็อปธนชัย พร้อมด้วยทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show นะครับ ขอบพระคุณกราบลงตรงกลางใจพี่น้องแฟนๆ หวังว่ามื้อนี้พี่น้องสิอยู่ให้กำลังใจจนฮอดตลอดสอดแจ้งนำกันเนาะอีแม่เนาะ หรือว่าวินาทีสุดท้ายนะครับ สุดแท้ตั้งแต่สถานการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามาเรียบร้อยแล้ว จับจองมองหาหม่องนั่งพร้อมกับรับเอาความสุขความม่วนซื่นกันอย่างเต็มที่ มื้อนี้เวลาหลาย พี่น้องมักฟังลำก็ได้ฟังลำ พี่น้องมักเต้ยก็ได้เต้ย เอาใจทุกกำทุกฝ่าย ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ กับค่ำคืนมื้อนี้ ฝากศิลปิน ฝากผลงานการแสดงทุกๆ รูปแบบงานโชว์ครับ โดยเฉพาะงานโชว์ที่จะสร้างสรรค์หรือนำเสนอต่อไปนี้มอบเป็นความสุขให้กับแฟนๆ อีกหนึ่งเรื่องราววรรณคดีกวีเอกของครูสุนทรภู่ครับ สร้างสรรค์โดยสาวน้อยลำเพลิน show ศิลปินพระเอกหนุ่มคำแคน ณัฐพงษ์ นางเอกก้อย ชาลินี และหมิว รัชดาพร มอบความสุขให้พี่น้อง แรงรักพระอภัยมณีพี่น้อง